สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเจ้าประจำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาในคลิปยาวเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ รู้จักกับโพ้ง หัวเขียวสามเส้น ซึ่ง บ้านเพื่อนๆบางบ้านเนี่ยเขายังมีใช้อยู่นะครับ ซึ่งเขาใช้อยู่แล้วก็ใช้ได้ได้นานยาวนานมาหลาย ทศวรรษแล้วนะครับ ประมาณนั้นก็คือใช้ยันลูกบวชแล้วล่ะนะครับ แต่ว่านะครับ วันนี้ช่างจะมาลงคลิปบางคนอาจจะทำตามได้บ้าง บางคนอาจจะไม่ได้ทำตามแต่ว่าช่างจะลงคลิปยาวไว้เพื่อเป็น ความรู้ไว้ในแพลตฟอร์มทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้งแพลตฟอร์มสีแดงเพื่อที่จะเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าในครั้งหนึ่งนะครับเรายังมีจักรพงพวกนี้ใช้อยู่นะครับวันนี้ช่างจะมาในหัวข้อในการถอดแป้น ของถอดแป้นจักรพงออกส่วนมากแป้นจักรพงหัวเขียวเนี่ยเขาจะถอดยากเพราะว่าเขาจะติดไอ้พวกไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้พวกตะขอพวกอะไรเดี๋ยวช่างจะมาบอกในการจังหวะถอดว่าวิธีถอดทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่มันกีดขวางนะครับอันนี้คือช่างถอดฝา ฝาที่มันเป็นฝาครอบตรงเนี้ยนะครับออกไปแล้วเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดขึ้นนะครับและช่างก็จะหมุนเลยนะครับช่างจะบอกชิ้นส่วนของเขาอีกหลายๆตัวพร้อมพร้อมไปด้วยกันนะครับเอ่อ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือน็อตกับตัวเข็มก็คือตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเข็มช่างคิดว่ามันเกะกะถ้าใครคิดว่ามันเกะกะแค่ถอดเข็มก็ให้ถอดออกทุกชิ้นส่วนของตัว จักรพงเล็กเนี่ยเขาจะใช้ประแจเบอร์เจ็ดนะครับซะส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่เลยนะครับพอเราขันขันน็อตออกก็คือแค่คลายหัวน็อตออกเนี่ยเราก็เอาเข็มออกก่อนมันก็จะโล่งนะครับพอมันโล่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ซึ่งถ้าเรามองดีๆมันจะโยงมาตรงนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นตีนผีน็อตตัวนี้ เบอร์เจ็ดตัวเนี้ย ที่ช่างชี้เนี่ยมันจะเป็นตัว น็อตล็อกก้านตีนผีจริงๆเนี่ยตัวก้านตีนผีเนี่ยเราไม่ต้องถอดก็ได้แต่ว่าทำไมต้อง ช่างต้องถอดเพราะว่าเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าเวลาเราแป้นออกเนี่ยเอาออกยากเอ้ยเอาออกยากออกง่ายแบบไหนนะครับเวลาเราออกช่างบางคนที่เป็นช่างมืออาชีพที่เป็นช่างซ่อมจักรนะเขาอาจจะไม่เอาออกแต่ว่าช่างจะให้เอาออกก็คือว่าเอาออกแล้วมันเห็นแล้วมันโล่งแล้วมันจะเอาตัวนี้ออกง่ายขึ้นครับแล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าวิธีเอาตีนผีออกเปลี่ยนตีนผีเป็นยังไงนะครับมานะครับสังเกตดูน็อตตรงนี้เพื่อนๆนี่ มันจะเป็นเบอร์เจ็ดหรอกนะครับถ้าเราเอาเข็มออกเนี่ยมันก็จะว่างเลยตรงนี้ก็จะห่างเราก็ใช้ไขควงเป็นปากตายนะครับถ้าขันง่ายๆไหมฮะ คลายน็อตออกอย่าคลายจนแบบว่าให้มันหลุดเลยนะครับคลายพอให้มันพอให้มันมีร่องขยับแล้วทีนี้เราใช้มือเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นคานงัดตีนผีเพื่อยกเห็นไหมฮะ ที่ช่างกดเนี่ยเนี่ยเห็นนิ้วโป้งไหมตรงนี้ช่างกดตรงปลายมัน พอเรากดปุ๊บเนี่ยตีนผีมันก็จะยกอันนี้จะเป็นคานงัดยกนะครับ ผมคลายน็อตออกแล้วผมก็จะเอาตีนผีออกเพื่อที่ให้มันเห็น ร่องฟันว่ามันเป็นแบบเนี้ยวิธีเอาออกก็คือดึงขยับออกมาเลยนะครับอันนี้คือฟันเขานะครับอ่าฟันนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าถ้าฟันข้างหลังอ่ะมันจะขยับเป็นสปริงได้แบบเนี้ยตัวนี้มันจะช่วยในการตะกุยถ้าของเพื่อนๆมันติดเพื่อนๆก็ทำให้มันมันขยับได้แบบนี้นะมันจะช่วยให้มันตะกุยได้ดีนะครับตะกุยงานได้ดีนะนะครับไปนะครับก็นะครับเหลือแค่แป้นอย่างเดียวนะครับช่างถอดน็อตออกแล้วล่ะนะครับวิธีเอ่อ เนี่ยน็อตมันจะล็อกอยู่สองตัวหนึ่ง สองนะครับก็ถอดน็อตออกแค่นั้นเองนะครับคลายน็อตออกไปเลย คือหลักๆแล้วผมจะมาเน้นเรื่องการถอดแป้นออกเพื่อทำความสะอาดร่องฟันเนาะบางคนจะไม่กล้าถอดเพราะว่ามันซับซ้อนอะถ้าเป็นจักรพงเล็กอะมันมันมันติดตะขออะผมพูดง่ายๆนะนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยผมเอาน็อตออกทั้งสองตัวเสร็จแล้วเนี่ย เวลาผมจะเนี่ยเวลาผมจะยกแป้นออกเนี่ยมันจะติดเลยนะครับติดทั้งตัวตาขอติดทั้งใบมีดนะครับมันมันจะเกี่ยวพันกันอยู่ในนี้นะครับจังหวะที่ดีที่สุดในการที่จะเอาแป้นออกนะครับเราต้องหมุนนะครับสังเกตดูปลายตะขอตรงเนี้ยต้องหมุน ให้ตะขอนะครับให้ให้ตะขอตรงเนี้ยมันลงไปข้างล่างอยู่ที่ประมาณนี้ให้เข็มอ่ะเอาเอาตัวหัวเข็มก็ได้หัวเข็มจะลงมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการยกแป้นออกนะครับแล้วเราก็ยกแป้นออกได้เลยเวลาเราออกเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมฮะมันอาจจะมีการติดที่ตรงโคนมีดที่ช่างบอกให้ให้ถอดเมื่อกี้เห็นไหมฮะทำไมช่างถึงให้ถอดมีดออกถ้าเราจะดึงออกเลยเนี่ยมันจะดึงออกลำบากเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ดึงออกไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยให้ถอดมีดออกเออให้ถอดตีนผีออกเพื่อที่จะมันจะไม่เกะกะเวลาเราจะดึงแป้นออกเนี่ยเราหามุมออกยากอ่ะพอเราหามุมออกยากในจังหวะที่ดีที่สุดที่ช่างบอกเมื่อกี้ว่าให้หมุนตะขอลงนะครับให้เมื่อกี้ตะขอมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยสังเกตดูตะขอตรงนี้ มันโผล่ออกมาแล้วเราก็ค่อยๆหมุนมันก็จะลงไป สังเกตดูเสาเข็มมันก็จะตกลงมานี่นะครับให้อยู่ในจังหวะนี้เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเราแป้นเอาแป้นจานออกไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยยกเนี่ยยกกระเดื่องตรงนี้ขึ้นนะครับสังเกตดูไอ้ตัวที่มันเกะกะและขวางทางมันก็จะยกขึ้นด้วยพอยกขึ้นแล้วก็หามุมเห็นไหมฮะเบี่ยงออกเลยครับ แค่นี้เองเพื่อนๆง่ายๆแป้นมันก็จะถอดออกได้แล้วเราก็จะสามารถที่จะ ทำไมถึงต้องให้ถอดแป้นเอ่ยเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะจากที่ใช้งานไปนานๆเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเราไม่ถอดแป้นออกเนาะมันจะแหย่ยากนะเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะนี่ของแท้นะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับก็เลย อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นว่าวิธีการถอดแป้นทำยังไงอ่ะ นาทียังไม่ถึงช่างจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกรอบหน้าเนี่ยช่างจะ สอนวิธีเปลี่ยนใบมีดว่ามันคมไม่คมเปลี่ยนยังไงเนาะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วนไอ้ตัวแป้นจานเนี่ยทำไมต้องถอดถอดเพื่อจะมาดูว่าลิ้นมันมีความคมอะไรไหมนะครับ ถอดมาเพื่อขัดเพื่ออะไร แต่จริงๆแล้วไอ้พวกแป้นพวกนี้ถ้าถ้ามันใช้งานอยู่ประจำมันจะลื่นนะครับ แล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งที่ช่างลงคลิปนี้เพราะว่าเรารู้จากการถอดตีนผีออกด้วย อันนี้ตีนผีของจักรพงษ์เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือเป็นพงเล็กหัวเขียว ซึ่งไม่ใช่พงอุตสาหกรรมนะครับ เป็นพงเล็กที่เราใช้งานมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้บ้านบางหลังเขาก็ยังใช้ตัวนี้อยู่เนาะเพื่อนๆนะครับ ประมาณนั้นนะนะครับ วันนี้ก็ได้คลิปยาวอีกหนึ่งคลิป ที่อาจจะเกิดประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการ ทำตามหรือบางคนอาจจะดูแล้วเพลินไม่อยากทำตามช่างเรียกช่างก็ได้นะครับ จะได้แบบแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด แต่บางคนที่อยู่ห่างไกล สมมุติอยู่ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวเด้อครับเด้อนะครับเพิ่นอาจจะหาสร้างยากเพิ่นอยากจะเฮ็ดเองกะ ให้เพิ่นได้ มีความรู้ทั้งตรงนี้นำนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ได้รู้ว่าจักรมันมีชิ้นส่วนอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าส่วนไหนที่ช่างพูดแล้วติดขัดปัญหาหรือเอ่อ ไปลบหลู่ครูบาอาจารย์ทางอาจารย์ทางซ่อมจักรหรือไม่ก็ติดใจติดขัดตรงไหนก็ช่างก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้คลิป ของการถอด จานฟันหรือแป้นของจักรพงสามเส้นหัวเขียวก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม